คราวนี้มาว่ากันถึงเรื่องของสิ่งที่จะต้องเดินหน้ากันต่อไป เพราะถ้าหากว่าบางส่วนไม่เดินรถ แต่ว่าจะมีรถจากด้านของทหารเนี่ยจะขยับมาช่วยกันนะคะในการที่จะขนส่ง เพราะมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของราคาพลังงาน ซึ่งส่งผลทำให้บรรดาผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยเขาก็เรียกร้องกันมาจะว่าไปเนี่ยก็จะเป็นเดือนแล้วเหมือนกันเนี่ยนะคะ กับการที่บอกว่าต้นทุนพลังงานเนี่ยนะคะมันเป็นต้นทุนของค่าประกอบการของธุรกิจ แล้วก็รวมถึงต้นทุนของค่าครองชีพ ดังนั้นสิ่งที่ได้มาเจรจามาพูดคุยกับทางภาครัฐบอกว่าขอดีเซลเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้า บาทต่อลิตร แต่รัฐบาลบอกจะตรึงให้ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร ไปไปมาๆผู้ประกอบการก็บอกเขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน ดังนั้นเขาจะหยุดการนะคะขนส่ง พอหยุดแบบนี้ทำยังไงรัฐบาลบอกไม่เป็นไรก็รัฐบาลมีรถนะเป็นรถจากที่ไหนจากค่ายทหารเขาว่าอย่างนั้น ปรากฏว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะทางโฆษกพรรคก้าวไกลแสดงความไม่เห็นด้วย กรณีที่ว่านายรัฐมนตรีจะใช้รถทหารเนี่ยเอามาวิ่งแทนรถบรรทุกที่เขาหยุดวิ่ง พร้อมกับบอกอย่างนี้ว่าคือถ้าไม่รู้เนี่ยนะก็ควรขอความร่วมมือเอกชนเพื่อหาทางออก บอกว่านี่คือประเทศไทยนะไม่ใช่ค่ายทหารค่ะ เสียงจากทางโฆษกพรรคก้าวไกลคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์บอกว่ากรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ สั่งการให้เหล่าทัพเตรียมนำรถทหารมาสนับสนุนขนส่งสินค้า ภายหลังสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย พร้อมผู้ประกอบการรถบรรทุกประท้วง บอกว่าจะหยุดเดินรถหากไม่ลดราคาดีเซลเหลือ ยี่สิบห้า บาทต่อลิตร ภายใน หนึ่ง ธันวาคมนี้นะคะล่าสุดทางกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์และหน่วยขึ้นตรงดำเนินการตรวจสอบสภาพความพร้อมของกำลังพลและยานพาหนะ ในการเตรียมความพร้อมการสนับสนุนภารกิจของรัฐบาล กรณีรถบรรทุกประท้วงค่ะ คุณณัชชาก็เลยบอกว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนจากการเรียกร้องไม่ว่าเรื่องใด นายกรัฐมนตรีไม่เคยแก้ได้เลย แต่กลับใช้กำลังทหารมาทดแทนทุกครั้ง สิ่งที่ผมอยากสื่อสารไปยังนายกรัฐมนตรีว่าที่นี่คือประเทศไทยนะคะไม่เคยเห็นหัวประชาชนเลย ใช้ตรรกะอะไรในการคิดว่านำรถทหารออกมาทดแทนรถที่หยุดขนส่ง จะทำให้สามารถแก้ปัญหาราคาน้ำมันแพงที่สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย เรียกร้องให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลเหลือ ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรได้ โดยบอกว่ารถทหารจำนวน สามสิบสี่ คัน สามารถจะครอบคลุมโครงข่ายขนส่งได้จริงๆ หรือจะทำได้สักกี่วัน การแก้ปัญหาที่ไร้วิสัยทัศน์ไร้กึ๋นจะยิ่งทวีความไม่พอใจของพี่น้องสหพันธ์ขนส่ง ทำไมไม่เลือกที่จะพูดคุยเจรจาหาทางออกร่วมกันกับพวกเขานะคะ พร้อมกันนี้คุณณัชชาก็บอกว่าอย่าทรนงอวดดีทั้งที่ไม่รู้อะไรเลยแบบนี้ เพราะคนที่จะตายคือประชาชนค่ะ